ลมมาแล้วทุกคน ลมแต่ก็ไม่ได้เย็นมากนะ แต่มีลมแล้วดูดิ ลมมาแล้วลมมาแล้ว นี่เห็นไหม ลมมาแล้วทุกคน ลมมาแล้ว ลมหนาวจะหนาวได้กี่วัน แต่ก็ยังร้อนอยู่ดีอะ บรรยากาศเงียบเหงา ท้องฟ้าสีสดใสมาก แต่ลมมาแล้วแหละ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว
มีแค่สองห้องเองนะ Have only two room up small small room.
ลม มาแล้ว
No.
And you make everything yourself.
Yeah, yeah, with my wife.
Good job.
She like to cooking, but normally normally she was singing.